จากการทดลองนะครับที่ผ่านมานะ ใน ตารางที่ 3.1 แล้วก็ 3.2 นะครับ ตัวตาราง 3.1 เนี่ยก็คือเป็น ความเข้มข้นแล้วก็ ปริมาตรนะครับของส่วนประกอบที่เราใส่ลงไปในบัฟเฟอร์นะครับ ซึ่งในการทดลองนี้เราเตรียมบัฟเฟอร์ทั้งหมด จำนวน 5 สูตรด้วยกันนะครับ ก็คือเนี่ย 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับ คราวนี้ในตาราง 3.2 นะครับเขาก็ให้เรา บันทึกค่า pH เนาะซึ่งตัวนี้เราจะได้จากการทดลองแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องคำนวณนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยช่อง นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ เป็นความเข้มข้น ของ acetic acid นะครับ ความเข้มข้นตรงนี้หมายถึงยังไง ความเข้มข้นตรงนี้หมายความว่า หลังจากที่เราผสม ตัว acetic acid กับโซเดียมอะซิเตตแล้วเรียบร้อยเนี่ยความเข้มข้นของ ตัวนี้มาเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่องถัดมานะครับก็คือ ความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตตหลังจากที่ทำการผสมแล้วนะครับ อันนี้คือ 2 อย่างแรกที่เราต้องคำนวณนะครับ แล้วพอได้ทั้ง2ค่านี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาเขามา หาอัตราส่วนของความเข้มข้นนะครับ ของโซเดียมอะซิเตต ส่วนด้วย acetic acid นะครับ ก็คือจะต้องเป็น เอา2เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับมาหาร ตัว1นะครับ ของแต่ละคอลัมน์นะครับของแต่ละคอลัมน์ จากนั้นนะครับในแถวสุดท้ายนะครับก็คือ พอได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ก็จัดการ take log หาร 10 เข้าไปนะครับ ก็จะได้ค่าตรงนั้น นี้ปัญหาก็คือว่า แล้วเราจะคำนวณความเข้มข้นหลังจากผสมได้ยังไงนะครับ ทีนี้เทคนิคตรงนี้นะครับก็คือ เราจะต้องใช้การคำนวณกรณีที่เป็นการ เจือจางนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเจือจาง นั่นก็เพราะว่าตอนแรกนะครับเนี่ยเขามีความเข้มข้นตั้งต้นมาให้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะซิติก หรือว่าโซเดียมอะซิเตตนะครับ จากนั้นเนี่ย เขาเอามาใช้ใน ปริมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ผสมอีกกับสารอีกตัวหนึ่งนะครับ พอสาร 2 ตัวเนี่ยมารวมกันก็เลยทำให้ปริมาตรของเขาเปลี่ยนนะครับ พอปริมาตรโดยรวมเปลี่ยนความเข้มข้นสุทธิ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราทำความเข้าใจก่อนเนาะ คำว่าความเข้มข้นนะครับ หรือ concentration เนี่ยก็จะเท่ากับปริมาณของสารนะครับ ส่วนด้วยปริมาตรนะครับ อันนี้ C คือความเข้มข้น N ตัวนี้คือ ปริมาณนะครับ ส่วน V คือ volume นะครับ หรือ ปริมาตรนั่นเอง อันนี้คือความเข้มข้นนะครับ คราวนี้สารเนี่ยพอมันมีความเข้มข้นปุ๊บ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าปริมาตรมันเปลี่ยนเนาะ อย่างเช่น V ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวหารเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่า concentration หรือว่าความเข้มข้นตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะลดลงทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ดูนะ ในหลอดที่1นะครับ อาจารย์จะคำนวณในหลอดที่1ให้ดูในบีกเกอร์หมายเลข1ให้ดูนะครับ แล้วพวกเราก็ ไปทำในเบอร์อื่นนะครับ ซึ่ง ตัว บีกเกอร์หมายเลข1นะครับ เขาก็ใช้กรดอะซิติกนะครับ ความเข้มข้นก็คือ 0.1 โมลาร์นะครับ ปริมาตร 40 มิลลิลิตรนะครับ บวกกับ โซเดียม อะซิเตต ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์เท่ากัน ปริมาตร 10 มิลลิลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองคำนวณนะครับว่า หลังจากที่ เจือจางแล้วเนี่ย ปริมาตรเขาจะ ความเข้มข้นเขาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอ ย้ายลงมาตรงนี้แล้วกันนะครับ นี้ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นการเอาของ2อย่างนะครับมาผสมกัน เพราะฉะนั้น สมมุติว่ามันมีบีกเกอร์นะครับ 1 อันนะ อยู่อย่างเงี้ยครับบีกเกอร์เปล่าๆ แล้วเริ่มต้นเนี่ยเอา acetic acid เนี่ยใส่ลงไป 40 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปก่อน จากนั้นนะครับ เติมโซเดียมอะซิเตตอีก 10 มิลลิลิตร นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่า ปริมาตรรวมนะครับ หลังการผสมเนี่ย เขาจะเท่ากับ 40 บวก1บวก 10 นะครับ โทษที ก็คือเท่ากับ 50 มิลลิลิตรนะครับ คราวนี้เวลาที่เราทำการเจือจางแบบนี้นะครับ ถ้าหากเอาแบบ ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีสูตรคำนวณสูตรหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะครับ ซึ่ง C เนี่ยมาจากคำว่า concentration นะครับ ก็คือ ความเข้มข้นนะครับ ส่วน V นะครับ ก็คือ volume นะครับ ก็คือปริมาตรนะครับ แต่ถ้าหากเราดูบนสูตรนะครับ เราจะเห็นว่านอกจากตัวหนังสือแล้วมันยังมีเลขด้วยนะครับ มันยังมีเลข 1 เลข 2 ด้วยนะครับ คราวนี้ เลขตัวนี้มันบ่งบอกอะไรนะครับ เลขตัวนี้มันบ่งบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังนะครับ ตัว C เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น C1 นะครับ C1 เนี่ยก็คือ ความเข้มข้น ที่เป็นความเข้มข้นตั้งต้นเลยนะครับ อาจจะเป็นสต็อกนะครับ สารที่เตรียมเป็นสต็อกไว้นะครับ หรือว่าความเข้มข้น ก่อนที่จะเอาไปผสม หรือว่าก่อนที่จะเอาไป เจือจางนะครับ แต่ถ้าเป็น C2 นะครับ ก็จะกลับกันเลยนะครับ ก็คือ มันจะเป็นความเข้มข้น หลังการ เจือจางนะครับ ซึ่งสารละลายที่เจือจางแล้ว แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น working solution นะครับ ก็คือเวลาที่เขาเตรียมสารไว้เขาอาจจะอยากใช้จริงๆ ความเข้มข้นแค่ 0.1 นะครับ แต่ว่าเขาขี้เกียจเตรียมบ่อย เขาอาจจะเตรียมให้เข้มข้นสัก 100 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยเจือจางเป็น 0.1 นะครับ ส่วน V นะครับ หรือ volume นะครับ ตัวนี้ปริมาตรเนี่ยก็แบ่งออกเป็น V1 นะครับ ก็คือ ปริมาตรก่อนที่จะมาผสมนะครับ ก็คือปริมาตรของ stock solution เองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ V2 ก็คือ ปริมาตร ของสารนะครับ หลังจากที่ถูกเจือจางหรือว่า ถูกผสมแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ เราลองมาดูทีละตัวนะ จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ เราจะต้อง ค่อยๆหาความเข้มข้นของสารแต่ละตัวภายในไอตัว buffer ของเรานะครับ ก็คือ เนี่ยมันมี acetic acid กับโซเดียมอะซิเตตมารวมกันมันถึงกลายเป็น ตัว acetate buffer เนาะ คราวนี้เราอยากรู้ว่าใน acetate buffer ของเราเนี่ย มันมีกรดอะซิติกกับมีโซเดียมอะซิเตตเนี่ยความเข้มข้นอย่างละเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาทีละอันนะครับ ทีนี้อาจารย์จะหาของกรดอะซิติกก่อนนะครับ เราก็ใช้สมการตรงนี้เลยนะครับ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ทีนี้ C1 นะครับ ความเข้มข้นก่อนผสมเขาก็ให้ไปแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือ 0.1 โมลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 0.1 โมลาร์นะครับ แล้วก็คูณกับ V1 นะครับ V1 ก็คือ ปริมาตรของตัวสารตัวเนี้ยนะครับ ที่เราเอามาใช้ในการผสม นั่นก็คือ 40 มิลลิลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคูณอยู่กับ 40 ml นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ส่วน C2 นะครับ ความเข้มข้นหลังการเจือจางการผสมแล้ว ตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่เราอยากจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ทราบว่าเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะ ติดตัวแปรไว้นะครับ แล้ว V2 ล่ะ V2 ก็คือปริมาตรหลังจากผสมแล้วนะครับ นั่นก็คือ 50 มิลลิลิตรตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคูณ 50 มิลลิลิตรนะครับ คราวนี้เราก็ทำการย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างนะ เราอยากจะหาค่าของ C2 ดังนั้นเราก็จะต้องให้ C2 เนี่ยอยู่ตัวเดียวนะครับ เราก็จัดการนะครับ ย้ายตัวนี้มานะครับ แล้วก็กลับข้างสมการสวยๆเนาะ มันก็จะได้กลายเป็นนะครับตัวนี้นะ มันจะกลายเป็นว่า C2 เท่ากับ แล้วก็ยกก้อนข้างบนมานะครับ 0.1 โมลาร์ คูณด้วย 40 มิลลิลิตร แล้วก็หารด้วยเจ้าก้อนนี้นะครับ ที่มันโดนย้ายลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นหารด้วย 50 มิลลิลิตรนะครับ คราวนี้นะครับตัว ml เนี่ยข้างบนกับข้างล่างมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัดได้นะครับ คราวนี้ C2 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 0.1 คูณกับ 40 นะครับ แล้วก็หารด้วย 50 หน่วยก็จะเป็นโมลาร์นะครับ 0.1 นะครับ คูณกับ 40 ก็จะได้เป็น 4.0 นะครับ แล้วก็หาร 50 หน่วยเป็นโมลาร์ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ตอนนี้ ก็จะได้เป็น 4 หาร 50 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.08 โมลาร์นะครับ เราก็เอาตัวเนี้ย กรอกลงใน ตารางนะครับ ตัวนี้กรอกในตารางได้เลยนะครับ คราวนี้ตัวถัดไปนะครับโซเดียมอะซิเตตนะครับ ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์แต่ว่าใส่มาแค่ 10 นะครับ คราวนี้โซเดียม อะซิเตตนะครับ 0.1 โมลาร์นะครับ แล้วก็ใช้ 10 มิลลิลิตรใช่ไหม แล้วก็เอาไปผสมจนได้ปริมาตรสุดท้ายก็คือ 50 มิลลิลิตร ก็จากสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะครับ C1 คือ 0.1 โมลาร์ V1 คือ 10 มิลลิลิตร เท่ากับ C2 ซึ่งยังไม่ทราบค่าก็ติดตัวแปรไว้ก่อนนะครับ ส่วน V2 ก็เป็น 50 มิลลิลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดการ ย้ายข้างนะครับ สลับข้าง ตัวนี้ลงข้างล่างเนาะแล้วก็สลับข้าง ก็จะเป็น C2 เท่ากับ 0.1 โมลาร์คูณ 10 มิลลิลิตรหารด้วย 50 มิลลิลิตรนะครับ ตัดตัดนะครับ แล้วก็ จัดการนะครับ กดเครื่องคิดเลข 0.1 คูณ 10 นะครับ ก็เท่ากับ 1 แล้วก็หารด้วย 50 ก็จะเท่ากับ 0.02 โมลาร์นะครับ ก็กลับไปที่ตารางอีกครั้งนะครับ แล้วก็เติมตัวนี้ลงไป 0.02 นะครับ คราวนี้ตารางช่องถัดมานะครับ เขาบอกว่าเป็น ความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตต ส่วนด้วย ความเข้มข้นของ ตัวอะซิติก acid นะครับ ความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตต ก็คือตัวนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็น2นะครับ อันนี้เป็น1เนาะ อันนี้ก็จะเป็น 2 หารด้วย1นะครับ เป็น 2 หารด้วย 1 ก็จะเป็น 0.02 นะครับ หารด้วย 0.08 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.25 นั่นเองนะครับ ทีนี้บรรทัดถัดไปนะครับก็คือ log ของ โซเดียมอะซิเตตหารด้วยความเข้มข้นของ อะซิติก acid นะครับ นั่นก็คือเป็นการ take log นะครับของ 0.05 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ค่าก็คือ 1.30 นะครับ 1.3010299แล้วก็เอาแค่ 2 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ จากตัวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จน ครบทุกช่องนะครับ เราก็จะได้ตารางนี้ออกมานะครับ ทีนี้สำหรับอันถัดไปนะครับก็คือตัวที่ ให้เราเนี่ย ทำการพอดกราฟนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูนะครับ ก็สำหรับใครมีอันไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ